ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ ปูอีกแล้วนะคะ ในวิดีโออันนี้นะคะ ก็เป็นวิดีโอ เห่อของอีกเหมือนกันนะคะ ก็จำได้ว่าเมื่อตอนต้นเดือนอะเนาะ ก็ได้เห่อของไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งอะนะคะ เป็นรอบตอนนั้นก็คือไปซื้อของที่ดอนเมืองเนาะ ก็เห่อไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ ก็วันนี้นะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็ได้ไป ที่วคนะคะ ก็ไปที่ร้านประจำก็เห่อมาอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งถ้าใครเป็นเพื่อนปูใน Facebook ก็จะเห็นนะคะว่า ก็เห่อมาหลายชิ้นพอสมควรนะคะ ก็ เป็นธรรมดานะคะ ที่เราก็จะต้องอัดลงในSocialcam ของเราเนาะ ก็มาดูแล้วกันนะคะว่าแบบ เห่ออะไรบ้างนะคะ เอาชิ้นแรกเลยที่แบบแพงสุดเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ฮอตเกดามูนะคะ ซึ่งเป็นครีมของเกาหลีนะคะ เน้นในเรื่องของ whitening แล้วก็ลบจุดด่างดำนะคะ ช่วยเรื่องความกระจ่างใสของใบหน้านะคะ ตัวนี้ แต่ปูว่าใช้ไปแล้วเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็แกะกล่อง ทิ้งไปแล้วนะคะ ก็เลย เหลือแต่กล่องด้านในนะคะ ก็สัญญาว่าถ้าเกิดว่าใช้หมดแล้วนะคะ ก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะคะว่า ใช้แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ หน้าที่ของปูที่มันยังมีสิวอุดตันอยู่บ้างเนี่ย มันจะลดลงหรือเปล่านะคะ โอเค อันนี้คือชิ้นแรกนะ ผ่านไป ชิ้นต่อไปนะคะอ้อเดี๋ยวปูจะบอกก่อนว่าในราคาเนี่ยปูบางตัวที่ปูทราบปูก็จะบอกราคา แต่บางตัวที่ปูไม่ทราบก็จะไม่บอกนะคะ ไอฮอตเกดามูเนี่ยที่กล่องมันจะอยู่ที่ 1,250 บาท แต่ว่าร้านที่ปูไปซื้อมาเนี่ย ขายในราคา 990 บาทนะคะ ชื่อร้านพี่กุ้งนะคะ อยู่ที่วค ถ้าเกิดใครสนใจก็ ถามได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกข้อมูลด้านล่างนะคะ อันที่สองก็คือยาทาเล็บนะคะ เป็น2สีนะคะ สีทองกับสีเงินนะคะ อันนี้ เผอิญพี่กุ้งเขาเซลล์นะคะ ก็คือจากราคาขวดละ 99 บาทนะคะ ก็พี่กุ้งเขาก็เซลล์เพราะว่ามันกำลังจะตกรุ่นแล้ว นะคะ แต่ว่าใช้ดีมาก ทาดีมาก ติดดีมากนะคะ ปุ๊กก็เลยไปสอยมา2ขวดนะคะ ขวดละ 50 บาทนะคะ นี่ราคายังอยู่เลย 99 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นแป้ง ที่ ฮิตอีกเหมือนกันนะคะ แป้ง ยี่ห้อ ริมเมลนะคะ ของลอนดอน อันนี้นะคะ เป็นแป้งคุณภาพเนื้อ ราคาถูกนะคะเทียบเท่ากับแป้งของลอล่านะคะ สีที่ปูเอามาเป็นสี translucent นะคะ สีนี้นะคะ ก็คือเอามาเซตสำหรับ เวลาเราแต่งหน้าแต่งอะไรเสร็จลง BB ลง CC ลงรองพื้นเสร็จเราก็ใช้แป้งตัวนี้เซตนะคะ ซึ่งตลับแรกปูใช้หมดไปละนะคะ คือจริงๆมันไม่หมดหรอก เพียงแต่ว่ามันนานนะคะ มัน2ปี ปูก็เลยจะต้องจำเป็นที่จะต้องทิ้งเข้าไป แล้วก็ซื้ออันใหม่มานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นอีกอันนึง อันนี้ภูมิใจมาก Wet n Wild นะคะ เป็น Eyeshadow Palette นะคะ สีที่โป้มาเนี่ยจะเป็นสีโทนชมพู โทนม่วง แล้วก็มีเขียว อยู่นะคะ แล้วก็มีทั้งสีที่มีทั้ง shimmer ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีที่มี shimmer หมดเลย คือปุ๊เป็นคนที่อยากได้ palette สีชมพูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยมองหา แต่ว่า ไม่มีเงินพอ ไม่มีสตางค์พอที่จะไปซื้อ Naked 3 มาใช้ แต่ว่าดูรีวิวของใครหลายคนนะคะ กูรูหลายคนบอกว่าWet n Wild เนี่ย เป็นของดีราคาถูกที่ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ใช้ได้ติดทนเหมือนกัน ก็เลยลอง Wet n Wild มานะคะ ราคาเต็มๆ ไม่รู้ว่าพี่กุ้งขายใครเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ทราบจริงๆ แต่ว่า อันนี้ปูซื้อมานี่ก็ ไม่ทราบจริงๆ เพราะว่าพี่กุ้งเขาจะลดให้เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำนะ ต่อไป มีเสียงเพื่อนเราทักทายอันเดิม นะคะ เราก็จะใช้เสียงเพลงกลบเสียงเพื่อนเราไปนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นชื่อว่าปูก็จะต้องติดขนตานะคะ ก็คือขนตา ยี่ห้อนี้นะคะ ไม่เคยเหมือนกัน แต่ว่าปูจะชอบใช้ซื้อเนี่ยค่ะ แบบประมาณนี้มาใช้นะคะ อันนี้ คู่เดียวนะคะ ก็ไม่รู้อีกราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็พี่กุ้งคิดรวมๆนะคะ แล้วก็ แบบนี้อีกอันหนึ่งนะคะ เป็นทั้งหมด10คู่นะคะ ก็แบบมันก็จะสะพรึงนิดนึง จะเน้นทำให้ตาเราดูโต แล้วก็เป็นแพรนะคะ ก็ เป็นของชอบอีกเหมือนกันที่จะต้องซื้ออยู่ตลอดนะคะ ต่อไปเป็นลิปสติกนะคะ ยี่ห้อLDM นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเบาเนาะ ยี่ห้อ LDM นะคะ สีนี้ที่ปูซื้อมาเป็นสี02นะคะ ใช้ดีมาก ติดทนนานมาก เราเนื่องจากปูใช้ฟิลเตอร์นะคะ มันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่นะคะ สีก็จะออกประมาณนี้ แต่ว่าทาแล้วสีก็ชัดเจนนะคะ ก็ โอเคอยู่นะคะ ก็เลยลองมานะคะ ต่อไปก็จะเป็น ของท็อปฮิตอีกเหมือนกันนะคะ ดินสอเขียนคิ้วของ อีชูดี้นะคะ ตัวนี้ นะคะ แล้วก็ของที่ร้านพี่กุ้งเนี่ยหมดละนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปูไปสอยมานะคะ ก็คือต่างหู 3 คู่นะคะ อีกอัน 2 อันไม่น่าจะเห็นเนาะ ประมาณนี้น่าจะเห็นนะคะ ก็ปูเป็นคนที่ชอบใส่ต่างหูนะคะ ก็3คู่50บาทนะคะ ก็ไปสอยมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง แต่ไม่ได้ซื้อร้านพี่กุ้งนะคะ อันนี้ซื้อที่ ร้านวาลีนะคะ ร้านของ น้องวาลีนะคะ น้องที่ขายเครื่องสำอาง คนสนิทนะคะ ก็ใช้ดีมากนะคะ ถ้าใครเคยดูโซเชียลของปูในอันก่อนๆนะคะ ที่ปูซื้อเป็นแบบซองมาใช้อะคือตอนนี้ติดใจก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นหลอดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ซื้ออย่างหลอดมาใช้นะคะ ใครสนใจก็ไปใช้ของติดต่อซื้อที่ร้านน้องลีได้นะคะ แล้วก็ต่อไป นะคะ หมดในร้านของพี่กุ้งเนาะ ก็อันนี้ นะคะ ตกใจเลย อันนี้คือดินสอเขียนคิ้วเมืองจีนนะคะ อันนี้ดูในโซเชียลนะคะของน้องไอซ์แต่ไม่รู้เหมือนกัน ไอซ์อลิสาหรืออะไรสักอย่าง เขารีวิวเรื่องดินสอเขียนคิ้วเมืองจีน ซึ่งหลายๆคนก็คงจะเคยทราบอะค่ะ เนาะก็คงดังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย สั่งน้องไอซ์ไปนะคะ ทั้งหมด4อัน คือตอนแรก โอ้ ขอโทษค่ะ กล้องล้มมาก ตายแล้วนะคะ จะจบแล้วอ่ะ ก็4ชิ้น อันนี้นะคะ 4ชิ้น คือตอนแรกเราคิดว่าแท่งมันสั้นสั้น เราก็เลยสั่งมารวดเดียว4อันเลย แต่จริงๆ ขอบอกดูยาวมากนะคะ ดูดินะคะ เต็มจอเลยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ลองถามดูแล้วกันนะคะ ก็จะ ขายต่อให้ก็ได้ถ้าสนใจนะ ชิ้นสุดท้ายที่ซื้อของน้องไอซ์นะคะ คือ ลิปสติก Wet n Wild นะคะ สี Don't Pink Don't Blink Pink นะคะ ไม่รู้อ่านถูกปะนะ ก็คือซื้อน้องเข้ามานะคะ น้องเขาขายในราคา 170 บาทนะคะ ก็หมดแล้วสำหรับของที่จะมาเห่อในวันนี้นะคะ ก็เป็นยังไงบ้าง พูดเร็วมากเลยนะคะ ก็ เป็นความสุขของผู้หญิงนะ ในการที่จะช้อปปิ้งหรือการที่จะซื้อของหรือว่าจะซื้อเครื่องสำอางนะคะ ก็มันเป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วแต่คนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูกำลังตัวเองแล้วกันนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยโอเคมีศักยภาพพอไหม พอที่จะซื้อได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้ายังซื้อไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปซื้อหรือว่าอย่าเพิ่งมาเลียนแบบอะไรนะคะ ก็ค่อยๆทยอยมีทยอยซื้อไปนะคะ เพราะว่าปุ๊กก็ไม่ได้แบบ ซื้อทุกอย่างอะไรนะคะ บางอย่างก็แพง บางอย่างก็ราคาถูกเราก็เฟ้นหาของดีอะค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแพง โอเค เดี๋ยววันนี้รีบไปก่อนนะคะ เอาไว้คราวหน้าเนี่ย ถ้าได้ไปเห่ออะไรมาอีกเนี่ย ก็ จะ มาบอกอีกแล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
ฉันได้รู้จัก ว่าชีวิตของฉัน